สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้น้อง Enya อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะน้องป่วยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลยที่น้องเข้ามา เนาะโอ้ดูสิ น้องป่วยด้วยโรคอะดีโนไวรัสเนอะ จากที่น้องไปเล่นสวนน้ำนั่นเอง เมื่อตอน อะไร เมื่อตอนสงกรานต์เชื่อ แล้วเชื้อมันเพราะใช่ไหมเอนญ่าก็เลยป่วยนะ อาการนะไข้สวิงตลอดเวลา ไข้สูงมากเลย ใช่ไหม
หมอไม่นะเราไม่ใช่คนไปนะไม่ชอบน้ำเกลือนะต้องบ้วนมาหน่อยไม่ให้เยอะๆเลยหรอ
รออ่ะไหนดูหน่อยโชว์น้ำเกลือดิ โชว์น้ำเกลือเพื่อนๆสิ ไหน โชว์น้ำเกลือ โอ้ดูดิแต่
ต้อง บ้วนน้ำเกลือ ต้องบ้วนน้ำ เกลือไม่ให้เยอะต้องไม่หมดใช่ไหม
อ๋อ
ต้องไม่หมดใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องให้น้ำเกลือหมดก่อนเนาะ เดี๋ยวได้ยาฆ่าเชื้อเนาะนี่เอนญ่าก็จะหายแล้ว
ต้องน้ำเกลือหมดเดียวอุ่นน้ำเกลือ น้อยดีกว่าไอ้น้ำน้ำเกลือน้อยๆไอ้น้ำเกลือน้ำผงน้อยๆ
โอเคได้ อ่ะคราวนี้
ไม่ให้เยอะๆยัง
นะ อาการเนี่ยไข้สวิงตลอดเวลาเลย เดี๋ยว
ไม่ต้องเยอะๆยังไม่พอแล้ว
โอเคมาไม่เล่าให้เพื่อนๆอาการของน้อง Enya เป็นยังไงตอนนี้ ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นแล้วเนอะ เมื่อคืน Enya ไข้ขึ้นนิดเดียวเองใช่ไหมเช็ดตัวไปครั้งเดียวแล้วก็กินยาลดไข้ ไข้ไม่สูงและ ดีเลยนะ
เลือกกินน้ำชูแล้วนะก็ออก
เหรอ ออกเพราะว่ายาขมใช่ไหมคะ เนอะโอ้เอนญ่าก็เลยออก แต่เอนญ่าสู้ไหม สู้เอาไม่สู้หรอก <laughs> เอนญ่าเจาะน้ำเอนญ่าเจาะเข็มเนี่ยเอนญ่าร้องไหม
กินแต่
ร้องเหรอ แต่คุณพยาบาลบอกว่า Enya ไม่ร้องเลยนะ Enya เก่งมากเลย
เอ็นยาหรอกตอน ตอนเที่ยงตอนเช้า
โอ้ร้องตอนเที่ยงตอนเช้านะ แหม เดี๋ยวเราจะดูว่าน้องจะอยู่โรงพยาบาลสักกี่วันนะคะ
ต้องอยู่อย่างเดียว
อ้าวต้องอยู่วันเดียว โอเค เดี๋ยวเราดูนะวันนี้ vlog ของ Enya จะเป็นอะไรบ้าง
เอ็ นได้
เดี๋ยวเจอกันจ้า ไปเลย นี่บรรยากาศในห้องนะคะ ดูคนป่วยของเราสิ ดูคนป่วยของเราสิ <laughs> ดูคนป่วยของเราสิ <laughs> ยังได้อยู่เหรอคะ ยังเต้นได้อยู่เหรอคะ <laughs> ท่าเดิน เหลือเกินจริงๆ เอ้ยโอ้โหโอ้กว่าจะเดินถึง โอ้โห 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 โอ้เป็นไงคะคนป่วย โอเคไหมคะ โอเค นี่นะคะบรรยากาศนะ คือห้องก็โอเคมากเลย ดีนะเราใช้ประกันของ AIA เราก็เลย ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เพราะเราจ่ายหลายปีไปแล้ว นะ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็โอมากๆเลย เอาง่ายๆว่า โรงพยาบาลตอนนี้เหมือนโรงแรมแล้วค่ะ โอเคมากเลย โอเคจริงๆ ก็จะทำให้เรา อยู่โรงพยาบาลโดยที่ไม่ต้องอึดอัดเนาะ มีไมโครเวฟ มีน้ำ มีกาแฟ มีถ้วยชามให้นะคะ
ตรงนี้เดี๋ยวก็มีนาฬิกาด้วย
โอเคเลยนะ มีนาฬิกาด้วย ใช่ มีนาฬิกา นี่นาฬิกานี่นะคะ จะเป็นเซตเดียวกันเลยพี่หมี แนวซูเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ วางของ ตู้เสื้อผ้าประมาณนี้ เนี่ยค่ะ โอเคเลย นี่ เตียงคนป่วยนะคะ กับเตียง คนเฝ้า แต่คราวนี้เอ็นย่าเขาไม่อยากนอนคนเดียว ก็เลยต้องนอนกับมัมมี่ นี่
เอ็นยาย อยากกินข้าวค่ะแล้วยายเลยไป
โอ้ ต้องมาโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ ป่วยไม่ยอมกินข้าวเนาะ น้ำเกลือไปแค่ไหนแล้ว น้ำเกลือไปครึ่งขวดแล้ว เดี๋ยววันนี้น้องจะต้องได้ยาฆ่าเชื้อกับพ่นจมูกนะคะ มาดูภารกิจต่อไปกันว่า คืนนี้หม่ามีจะได้นอนอีกหรือเปล่า เพราะหม่ามีไม่ได้นอนมา3คืนแล้ว หม่ามีจะสลบก่อนไหม <laughs> สู้ต่อไปค่ะหญิง สู้เพื่อลูกนะคะ <laughs> และนี่คือข้าวเช้าของน้องเอ็นย่าค่ะ
เอ็นนาก็กินหมดเลยนะคะ
เอ็นย่าจะกินให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้น่ากินไหม
เอ็นย่าก็กินอันนี้ด้วย
หรอโอ
เอ็นย่ากิน้ ไก่ด้วยค่ะวันนี้เอ็นย่าไม่สบายอยู่
น่าเอ็นย่าไม่สบายอยู่นี่ เป็นรูปกระต่ายด้วย น่ารักมากเลย น่ารักไหม จะกินหมดไหมนะ กระต่ายน้อยของมามี
กินหมดกินหมดกินหมด
จะดูว่าเอ็นย่าจะกินหมดไหม
น้ำนมใส่กระต่ายด้วย
ว้าย เอานมใส่กระต่ายไม่ได้ส
เดี๋ยวกิระต่ายร้องไห้อ่ะ
เปียกหมดค่ะ
เดี๋ยวกระต่ายร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ มานี่
อะไรอ่ะ
นี่ อะไรอะคะ อะไรอะคะ
เนี่ย
ไม้จิ้มฟันนี่ นี่ไง นี่
ความมันมีใช่ไหม
ค่ะ นี่ มีผัดผัก ผัดผักน่ากินมาก
ไอ้ เนี่ยความ
คุณหมอบอกว่าอะไร คุณหมอให้เอ็นย่ากินผักใบเขียวเยอะๆใช่ไหมคะ
อยากกินผักอ่ะ
ได้ แล้วก็มีแครอทด้วย
อยากกินวอเกอร์
ได้ได้เดี๋ยวให้กินแป๊บหนึ่งมันมีแกะให้หมดก่อนนะคะ นี่ผัด นี่ผัดผักอะไรเนี่ย ผัด
แต่ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
อันนี้คือข้าวโพด ข้าวโพดฝักอ่อน หรือข้าวโพดแอ้นั่นเอง แกะไม่ออก แน่นมาก อ๋อ อันนี้ต้มจืด น่ากินมาก อันนี้แกะยาก
ยังไม่อยากกินต้มจืด
ต้มจืดมีสาหร่ายด้วยนะ มีเต้าหู้อ่อนด้วย มีแครอทด้วย ที่ย่าชอบทั้งนั้นเลย เอาอะไรก่อน เอาผักก่อนใช่ไหมคะ
ไม่เอาอะไรเอาดิค่ะ
ไม่ต้องกินค่ะ นี่คุณหมอบอกให้กินเนื้อสัตว์เยอะๆด้วย
โอเคได้ค่ะ
อ่ะกินลองกินไก่ก่อน เป็นไง
อร่อย
อร่อย นี่ผักผักผัก
แล้วเรากินผักด้วย
นี่กินผักด้วย กินโชว์เพื่อนๆเลย
ผักเหมือน แบบเหมือนผักบุ้งเลย
ใช่เหมือนผักบุ้งเลยค่ะ คะน้า อร่อยมากนะ เข้าอุโมงค์ไปแล้ว เคี้ยวเลย เคี้ยวโชว์เพื่อนๆเลย เคี้ยวไปเลย ตักเข้าไป ตักเข้าไป ไม่ต้องไอ้นี่ออกมา ไม่ต้องออกมา ทำไมพูด
แล้วก็คือเล็กๆน้อย
ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องกินทั้งหมดเลยเนี่ย
เค็มนะ
เค็มอะไรล่ะ
I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas.
นี่ข้าวมื้อเย็นนะคะ ข้าวต้มกุ้งกับแอปเปิ้ล มื้อกลางวันมามีลืมถ่ายนะ มีแขกมา หนูอยากจะเต้นเหรอคะ กินข้าวไปเต้นไปจะได้เหรอคะ
I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat.
นี่ป่วยจริงไหมคะ
ไม่ป่วย
ไม่ป่วย โอ้ ใส่กล้อง เก่งมาก ทำหน้าอร่อย อร่อยตาเหลือกแล้ว อ๋อ <laughs> อร่อยไหมคะ โอ้ไม่เอา ไม่ทำ ไม่ทำ เดี๋ยวเจ็บตา
กินข้าวต้มนะ
เรามาลุ้นกันว่าคืนนี้ Enya จะไข้ขึ้นอีกไหม วันนี้เราอยู่โรงพยาบาลมากี่วันแล้วคะ Enya กี่วันคะ
3 วัน
3 วันแล้วใช่ไหม เมื่อเช้า Enya กินอะไร
เมื่อเช้าเอเดีย เมื่อเช้า เอ เดียกินโจ๊ก
กินโจ๊กเนอะน้องกินโจ๊กปลาอร่อยไหมคะลูก
อร่อย
วันที่3แล้วเมื่อคืนน้องยังมีไข้ขึ้นอยู่เลยเนาะ เฮ้ยเราจะได้ออกโรงพยาบาลเมื่อไหร่กันคะ
พูดได้ออกโรงพยาบาล
โอ้โหมีความหวังแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็จะต้องไม่ไข้ขึ้นใช่ไหม เนอะ โอ้น่าสงสารดูสิน้อง Enya จะได้อยู่กี่วันนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ และนี่คือกิจกรรมของน้อง Enya ระหว่างอยู่โรงพยาบาลนะคะ โอ้โห ต่อไปได้หลายอย่างแล้วนะวันนี้ อันนี้เป็นอะไรอะคะ Enya
เป็นคนดู
ไม่ใช่ Enya ต่อเป็นอะไรคะ
เป็นพยาบาล
เป็นโรงพยาบาล โอ้ สวยมาก
พยาบาลเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยค่ะโหไหนไหนขอลองซูมสิ โอ้โห
ไปไทย
เป็นธงประเทศไทยด้วย โอ้นี่คือธงประเทศไทย โอเค เก่งมากค่ะ เยี่ยมมาก <laughs> ดีใจไหมคะพรุ่งนี้คุณหมอบอกว่าให้กลับบ้านได้ ดีใจ แต่ไข้ก็ขึ้นอยู่นะแล้วเมื่อไหร่จะหายอ่ะ
โอ้ <laughs> Enya อันนี้ไม่ใช่ละ เอาลงมาลงมาเร็ว พี่เนยรับอยู่ เอ๊ะ อยู่นะ เก่ง อันนี้โป้งเจียว เจียว สนุกไหม
เยี่ยมวันนี้วันที่5แล้ววันสุดท้ายที่เราอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอให้ออกโรงพยาบาลวันนี้แล้วใช่ไหม ข้าวเช้าไง เอ็งย่าเขาเลือกเป็นข้าวผัดกุนเชียงอีกแล้ว กินข้าวผัดไปครบกี่อย่างแล้วเนี่ยทีเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยใช่ไหม
ก็อะไร
รอคะ ดีใจไหมคะ วันนี้ได้กลับบ้าน
ดีใจ
อยู่ตั้ง 5 วันเนี่ย <laughs> ถ้าไปเที่ยวจะสนุกกว่านี้ไหม
ได้แต่วันนี้อยากไปเที่ยวทะเลอ่ะ
<laughs> วันนี้ออกจากโรงพยาบาลก็เหนื่อยแล้วค่ะลูก
อยากไปเที่ยวทะเลมากเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปทะเลกันนะคะ
ค่ะและแม่จะไปเที่ยวทะเล
โอเค
วันนี้ได้แต่ตัวเที่ยวทะเลแบบ มาม่าเอ็นน่าก็จะไปโรงแรมด้วย
เหรอ
วันเนี้ย แต่อยากไปโรงแรมเหมือนกันค่ะ
เหรอคะอ่ะ
ไป
งั้นเรากินข้าวกันก่อนนะคะ
แล้ว
เดี๋ยวคุณหมอเข้ามานะคะ เรารีบกินข้าวก่อนนะ
ค่ะ
โอเค ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆกัน
บ๊ายบาย
นี่แล้ว Enya นะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว รอป๊าป๊ามารับอยู่ใช่ไหมคะ เนื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว นั่งรอป๊าป๊ามารับกัน เป็นไงคะความรู้สึกเข้าโรงพยาบาลครั้งแรก
ได้เลยค่ะ
ชอบไหม
ชอบมันสนุก
ฮะสนุกเหรอ
แค่นุก
จริงว่ะ เข้าโรงพยาบาลนี่สนุกเหรอ ฮะ ฮะ
น่ายิ้มกับคุณหมอแหละ
หันมานี่หน่อย ฮะ
ไอ้น่ายิ้มกับคุณหมอด้วย
เหรอ สนุกเหรอคะ ที่นี่คุณหมอใจดีไหมคะ
ใจดี
และคุณพยาบาลนะคะ
ใจดี
ใจดี ใจดีแล้วใส่หัวทำไม <laughs> ใจดีนะคะ ชอบใช่ไหมคะ แต่มันไม่ชอบนะ เวลาหนูไม่สบายมันมีก็ไม่ชอบเลย ต้องดูแลตัวเองนะคะ รู้ไหม เป็นนานเลยอยู่ตั้ง5 วันเลย คิดถึงบ้านยัง คิดถึงมากไหม โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะ นี่ต่อไปต้องสัญญาว่าต้องดูแลตัวเองนะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ติดตามเราคลิปหน้านะคะ
และอยากขี่รถเย็น
ฝากกดไลค์
เดี๋ยวเช็ค น่าอยากไปแชร์ค่ะน่าอยากขี่รถเล่นด้วยไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อยากขี่รถเล่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ Enya ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย